รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Math World เปิดโลกคณิตศาสตร์กับคุณครูโปเต้นะคะ EP นี้นะคะเราขอนำเสนอเรื่องรูปเลขาคณิตค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักก่อนว่ารูปเรขาคณิตเนี่ยคืออะไรแล้วมันมีองค์ประกอบหรือว่ามีอะไรบ้าง ถึงจะเรียกพวกนี้ว่ารูปเรขาคณิต ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่รูปเรขาคณิตที่เป็น 1 มิติก่อนนะคะสำหรับการที่จะเรียกรูปเรขาคณิตที่เป็น 1 มิติได้นั้นน่ะเราจะต้องมารู้จักจุดก่อนค่ะ จุดนะคะก็คือใช้แสดงตำแหน่งเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันว่าตรงเนี้ยคืออะไรหรือว่าตรงเนี้ยคือตำแหน่งใดนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือว่าตัวอักษรภาษาไทยที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ในภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น จุดกอไก่ จุดขอไข่ จุด A จุด M จุด P แบบนี้ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าจุดเพื่อเป็นการระบุตำแหน่งถึงตำแหน่งที่เราต้องการพูดถึงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากจุดแล้วเราก็ยังมีระนาบค่ะ ระนาบก็คือพื้นที่ผิวแบนแล้วก็เรียบที่แผ่ออกไปอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เราเรียกพวกนี้นะคะว่าระนาบโอเคนะคะ ทีนี้เราเข้าใจแล้วนะว่ามีจุดมีระนาบต่อไปค่ะ เส้นตรงคุณครูขึ้นรูปให้เด็กๆได้ดูแล้วนะคะ อันนี้เรียกว่าเส้นตรงนะคะ เส้นตรงจะต้องประกอบไปด้วยจุดตั้งแต่ 2 จุดขึ้นไปนะคะ โดยแต่ละจุดนะคะจะต้องติดต่อกันเรื่อยๆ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 กันแบบนี้นะคะ จนเกิดเป็นเส้นตรง จากรูปที่คุณครูกำหนดให้อันนี้นะคะ เราเรียกว่าเส้นตรง MN โดยที่มีจุด M กับจุด M อยู่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเส้นตรง MN ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมารู้จักกับสัญลักษณ์ของเส้นตรง MN นะคะ ถ้าคุณครูเขียนเส้นตรงตามภาพแบบนี้ แล้วก็มีจุด M กับจุด N แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากวาดภาพใหญ่ๆ แต่เราอยากเขียนให้เป็นสัญลักษณ์แทน เราก็จะเขียนตัว M กับตัว N ตัวใหญ่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรสองหัวแบบนี้ อยู่ข้างบนหัวของ MN นั่นเองค่ะ เราถึงจะสามารถเข้าใจได้โดยทั่วกันนะคะ ว่าแบบนี้เราเรียกว่าเส้นตรง MN เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันอย่างสากลทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับส่วนของเส้นตรงค่ะ ส่วนของเส้นตรงนะคะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงซึ่งมีความยาวจำกัดคุณครูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเส้นตรงเนี่ยมันจะเป็นความยาวแบบหัวลูกศรอย่างเงี้ยค่ะยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะแต่ว่าคำว่าส่วนของเส้นตรงอะค่ะมันก็แค่ส่วนหนึ่งของเส้นตรงเพราะฉะนั้นมันจะมีความยาวจำกัดยกตัวอย่างเช่นส่วนของเส้นตรง A B ก็คือความยาวจากจุด A ไปยังจุด B นะคะอันนี้เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง AB สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนนะคะก็คือใช้ตัว A แล้วก็ตัว B ตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีขีดเส้นตรงอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่มีหัวลูกศรอยู่ข้างบนนะคะเราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง AB อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แบบสากลเหมือนกันค่ะรู้แล้วนะจุดคืออะไรระนาบคืออะไรเส้นตรงเป็นอย่างไรและมีสัญลักษณ์แบบไหนนะคะก็คือมีหัวลูกศร2หัวเนาะแล้วก็ส่วนของเส้นตรงก็คือส่วนหนึ่งของเส้นตรงก็จะเป็นจุดนะคะแล้วก็จุดโดยระบุแบบนี้เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองตอนนี้เด็กๆรู้แล้วนะคะว่ามีเส้นตรงมีส่วนของเส้นตรง ทีนี้ค่ะมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือรังสี รังสีก็คือเหมือนกับลำแสงที่พุ่งออกไปของไฟฉายค่ะเด็กๆเคยเปิดไฟฉายไหมมันก็จะมีแสงพุ่งออกมาแบบนี้ค่ะมันเหมือนรังสีมันคือส่วนหนึ่งของเส้นตรงแต่มีจุดปลายเพียงแค่จุดเดียวต่างจากเส้นตรงอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเส้นตรงเนี่ยมันจะมีลูกศรสองหัวก็คือมันตรงออกไปเรื่อยๆทั้งสองทางส่วนของเส้นตรงคือมันจำกัดแต่ว่ารังสีอะค่ะมันไปต่อได้เรื่อยๆแต่ไปได้แค่ทางเดียวนั่นคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายเพียงแค่จุดเดียวค่ะยกตัวอย่างเช่นรังสี OA โอเคไหมคะรังสี OA นะคะก็คือจุด O แล้วก็ A นะคะก็คือรังสี OA โอเคไหมคะถ้าสมมุติว่าเราจะเขียนรังสี OA นะคะจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด O จุดปลายของรังสีอยู่ที่จุด A เด็กๆก็ต้องเขียนว่า O และก็ A แล้วก็เป็นลูกศรทางเดียวแบบนี้อยู่บนหัวของ OA โอเคไหมคะตอนนี้เด็กๆรู้แล้วนะว่ารังสีคืออะไรแล้วมันมีทิศทางอย่างไรมันเป็นลูกศรปลายทางแบบปลายเดียวนั่นเองต่อไปค่ะ เส้นตรงรู้แล้วส่วนของเส้นตรงรู้แล้วรังสีก็รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้ขาดไม่ได้เลยถ้าเรียนคณิตศาสตร์แล้วไม่รู้จักอันนี้นี่แย่เลยนะคะนั่นก็คือมุมโอเคค่ะมุมนะคะเกิดจากความรู้เมื่อสักครู่นี้ค่ะนั่นก็คือรังสีเอามาต่อกันค่ะเกิดจากรังสี2อันนะคะโดยมีจุดปลายแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะนี่คุณครูทำเป็นรังสีแบบนี้นะคะอันนี้คือรังสีอันที่1อันนี้คือรังสีอีก1เส้น2เส้น แต่ว่ามีจุดปลายจุดเดียวกันทำให้เกิดเป็นภาพดังตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะคือมุม A B แล้วก็ C นะคะ คุณครูยกตัวอย่างจากมุมที่เกิดจาก A B C มุม B คือจุดที่ใช้ร่วมกันระหว่างรังสี A B กับรังสี B C โอเคไหมคะ เด็กๆเข้าใจแล้วนะ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราต้องการจะเขียนว่ามุมนี้ประกอบไปด้วยรังสีอะไรบ้าง เราก็เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ว่ารังสี B C และรังสี B A แบบนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นแขนของมุมนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ยว่ารังสีคืออะไรนะคะ คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะว่ารังสีสองรังสีมาประกอบกัน โดยที่มีจุดเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้เกิดมุมนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักมุมแล้ว คุณครูอยากจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักการเรียกชื่อของมุมค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าการเรียกหรือว่าการสื่อสารเนี่ยมันจะได้ตรงกันเวลาทำโจทย์หรือว่าอธิบายเพื่อนหรือว่าเราทำโจทย์เราจะได้เข้าใจว่าการเรียกชื่อมุมเนี่ยเป็นอย่างไร งั้นคุณครูมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือภาพมุมที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มุมก ข แล้วก็ค คุณครูเรียงตามอักษรนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยอักษรกไก่ ขอไข่ แล้วก็อักษรคอควาย อักษรกอไก่ เป็นชื่อจุดบนแขนของมุม ส่วนอักษรขอไข่นะคะ เป็นชื่อจุดยอดของมุม ศัพท์ใหม่มาแล้วนะคะคำว่าจุดยอดของมุม แล้วก็อักษรคอควาย แสดงจุดหนึ่งบนแขนของมุมอีกข้างหนึ่ง นั่นหมายความว่าจุดคอควายเป็นแขนของมุมเหมือนกับจุดกอไก่ที่เป็นแขนของมุมเหมือนกันค่ะ ส่วนขอไข่ก็เป็นจุดยอดของมุมนั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆรู้แล้วนะคะว่า มุมแต่ละอย่างเนี่ยอ่านอย่างไรมีการเรียกชื่ออย่างไรนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะเขียนมุมหรือว่าเขียนอักษรย่อเนี่ยเราจะต้องให้มุมยอดหรือว่าจุดยอดเนี่ยนะคะอยู่ตรงกลางเสมอ อย่างข้อนี้นะคะ เด็กๆสามารถเขียนแทนได้2วิธี วิธีแรกคือ มุมก ข แล้วก็ค หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือมุมค ข แล้วก็ก เด็กๆจะเอากอไก่ไว้ข้างหน้า หรือว่าเอาคอควายไว้ข้างหน้าก็ได้ แต่ว่าเวลาเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเติมแฮทหรือว่าเป็นรูปอักษรแบบนี้นะคะ อยู่ข้างบนเป็นแทนสัญลักษณ์ว่ามันคือมุมนั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะรู้เป็นหลักสากลว่า ถ้าชื่อตัวไหนอยู่ตรงกลาง ตรงนั้นคือจุดยอดมุมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเขียนยังไงขอไข่ก็จะอยู่ตรงกลางเสมอ แล้วก็มีเครื่องหมายแฮทแบบนี้อยู่ข้างบนหัวนะคะ เราเรียกว่าการเรียกชื่อของมุมนะคะ ในเบรกนี้นะคะ เด็กๆสามารถอ่านชื่อของมุมแล้วก็รู้แล้วว่าจุดยอดของมุมเป็นอะไร เดี๋ยวในเบรกหน้านะคะ เราจะมาดูว่ามุมเนี่ยมีกี่ชนิดแล้วก็มีชนิดใดบ้างนะคะ ไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ในเบรกนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าชนิดของมุมมีอะไรบ้างแล้วก็มันเรียกว่าอะไร เดี๋ยวมาดูกันที่มุมแบบที่1เลยนะคะ ชนิดของมุมเนี่ยเราจะจำแนกตามขนาดของมุมค่ะ จากภาพที่เด็กๆเห็นเนี่ยนะคะ เราเรียกว่ามุมฉาก ก็คือมุมที่อยู่ในแนวตั้งแขนนะคะ มันตั้งฉากกับแขนของมุมที่อยู่ในแนวนอน แบบนี้เราเรียกว่ามุมฉาก เด็กๆเคยทำท่าแบบนี้ไหมคะ แบบนี้ค่ะ เราเรียกว่ามุมฉากนั่นเองค่ะ โอเคนะ ตอนนี้เราได้แล้วว่ามุมฉาก แต่ว่ามุมฉากเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วมันเป็นอย่างไร ทำไมเราถึงเรียกว่ามุมฉากนะคะ สิ่งหนึ่งที่เด็กๆจะต้องรู้เลย นั่นก็คือว่ามุมฉากจะมีขนาด 90 องศา ต่อไปเวลาทำโจทย์เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ บางทีเขาก็จะบอกมาว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉากหรืออะไรก็ตาม บางทีเขาอาจจะไม่ได้กำหนดค่ามุมมาให้ เราจะต้องรู้เลยว่ามันมีขนาด 90 องศา โอเคนะ แล้วสัญลักษณ์ในการเขียนมุมฉากอาจจะเขียนในสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราเรียกว่าสัญลักษณ์แทนมุมฉากโดยที่ถ้าอย่างข้อนี้ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ในรูปมุมฉากคุณครูกำหนดเป็นมุมกขคเป็นรูปมุมฉากคุณครูก็จะเขียนว่ากไก่ขอไข่แล้วก็คอควาย โดยที่มีสัญลักษณ์มุมหรือว่าไอ้เจ้าสามเหลี่ยมแฮทแบบนี้นะคะ อยู่บนหัวซึ่งมีขนาด 90 องศา เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าถ้าสมมติเด็กๆไม่เห็นรูปที่คุณครูนำเสนอเนี่ยมุมอะไรเป็นมุมยอด ถ้าเราอ่านแค่กขคมุมกขคมุมอะไรเป็นมุมยอดคะมุมขอไข่ นั่นหมายความว่ามุมขอไข่มีขนาด 90 องศา หรือว่าเด็กๆอาจจะบอกว่ามุมกขคเป็นมุมฉาก หรืออาจจะพูดว่ามุมคขกเป็นมุมฉากก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เรารู้จักกับมุมฉากไปแล้ว มุมฉากมีขนาด 90 องศาใช่ไหมคะ งั้นคุณครูขยับมือลดลงมาทางนี้หน่อย อันนี้นะคะ ลดลงมาแบบนี้ มุมที่มีขนาดเล็กกว่าหรือว่าน้อยกว่า 90 องศาแบบนี้ เราเรียกว่ามุมแหลมค่ะ มุมแหลมนะคะ อันนี้มุมฉากเนาะปึ๊บมาแบบนี้เราเรียกว่ามุมแหลมเด็กๆดูจากภาพประกอบนะคะ มุมแหลมในข้อนี้คุณครูกำหนดให้เป็นมุมขอ ก คนะคะมุมขก คเป็นมุมแหลม มุมแหลมคือมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก หรือว่ามีขนาดเล็กกว่า 90 องศานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างจากข้อนี้นะคะ ถ้าคุณครูเขียนแบบนี้นะคะ มุม ขก คอาจจะมีขนาดที่ 60 องศาก็ได้ โดยที่จุดยอดของมุมนั่นก็คือ มุมกอไก่นั่นเองค่ะกอไก่เป็นมุมแหลม เพราะว่ามุมฉากมีขนาด 90 องศา ส่วนมุมแหลมมีขนาดน้อยกว่า 90 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้มุมฉากใช่ไหม อันนี้มุมแหลมนะคะ เราอยากรู้ว่าอีกมุมหนึ่งที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา เราเรียกว่ามุมอะไร มุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศานะคะ เราเรียกว่ามุมป้านค่ะ มุมป้านคือมุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่ว่าไม่ถึง 2 มุมฉากนะคะ มุมฉากมีขนาด 90 องศานะคะ 2 มุมฉากก็จะมีขนาด 180 องศา แต่ข้อจำกัดของมุมป้านเนี่ยนะคะ ก็คือมีขนาดมากกว่ามุมฉาก แต่ไม่ถึง 2 มุมฉากก็คือมีขนาดไม่เกิน 180 องศาค่ะ โอเค งั้นคุณครูยกตัวอย่างการเขียนมุมนะคะ มุมก ข คเป็นมุมป้าน เด็กๆก็เขียนได้แบบนี้ ซึ่งเด็กๆก็จะรู้ว่ามุมขอเป็นจุดยอดของมุมนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมเติมสัญลักษณ์นะคะ ในรูปนี้คุณครูกำหนดให้มุมกขคมีขนาด 120 องศาค่ะ 120 องศาก็จะมีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่ไม่เกิน 180 องศาค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมว่า 2 มุมฉากเนี่ย อันนี้ 1 มุมฉาก แล้วก็เพิ่มอีก 1 มุมฉากก็จะมีขนาดเท่ากับ 180 องศา เพราะฉะนั้นเราจะเรียกมุมที่มี 2 มุมฉากเนี่ยนะคะว่ามุมตรงหรือว่าเส้นตรงนั่นเองค่ะ แบบนี้ค่ะ เสมอแบบนี้เลย เราเรียกว่ามุมตรงมีขนาด 180 องศานะคะ หรือเท่ากับ 2 มุมฉากค่ะ ซึ่งเราก็จะเขียนได้ว่ามุมก ขแล้วก็คเราจะรู้เลยว่ามุมขอเป็นจุดยอดของมุมนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ของมุมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรารู้จักมุมฉากแล้ว มุมแหลมแล้ว มุมป้านก็รู้จักแล้ว เดี๋ยวเรามารู้จักกับอีกหนึ่งมุมนะคะ นั่นก็คือมุมกลับค่ะ มุมกลับนะคะ คือมุมที่มีขนาดมากกว่า 180 องศาค่ะ หรือว่ามีขนาดใหญ่กว่า 2 มุมฉากนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ มุมกลับนะคะ มีขนาดใหญ่กว่า 2 มุมฉาก หรือว่ามันใหญ่กว่ามุมตรงนะคะ แต่จะต้องไม่เกิน 4 มุมฉาก เด็กๆลองนึกนะคะ มุมฉาก อันนี้คือมุมฉาก แล้วก็พอ 2 มุมฉากจะมีค่าเท่ากับมุมตรงใช่ไหมคะ ถ้า 4 มุมฉากก็คือเหมือนวงกลม 1 วงนั่นเองค่ะ คือ 4 มุมฉาก เพราะฉะนั้นมุมกลับจะต้องมีขนาดไม่เกิน 4 มุมฉากนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของมุมกลับของเราค่ะ ซึ่งก็คือมุมก ข ค โดยมีมุมขอเป็นจุดยอดนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยเรียกว่าอะไรแล้วก็มีขนาดมีคุณสมบัติอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ว่าแต่ละมุมเนี่ยจะมีขนาดเท่าไรแล้วก็เขียนชื่อมุมอย่างไร ข้อแรกนะคะ คุณครูกำหนดให้มุมก ข คตามภาพนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามุมขอมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ60 องศาใช่ไหมคะ โจทย์กำหนดมาให้แล้ว เรามาดูสิคะว่าเราจะต้องเติมคำในช่องว่างอะไรบ้าง ชื่อมุมจุดๆๆเป็นมุมจุดๆๆขนาดจุดๆๆกี่องศา โอเค ตอนนี้ชื่อมุมเราก็มาเขียนกันเลยค่ะ ว่าชื่อมุมคืออะไรบ้าง มุมก ข แล้วก็ค เด็กๆก็เขียนแบบครูเลยนะคะกไก่ขอไข่ และก็คอควาย แต่ว่าอย่าลืมใส่สัญลักษณ์แฮทลงไปบนหัวด้วยนะคะ เพราะว่ามุมขอคือมุมที่เป็นจุดยอดนั่นเองค่ะ ส่วนมุมที่มีขนาด 60 องศาแบบนี้เราเรียกว่าเป็นมุมอะไรคะ มุมแหลมนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีขนาดน้อยกว่า 90 องศา แบบนี้เราเรียกว่ามุมแหลม โอเคค่ะ เขายังมีอีกหนึ่งคำถามนั่นก็คือ มีขนาดจุดจุดจุดองศา กี่องศาคะเด็กๆ มุมขอไข่เนี่ย มุมกขอคอมีขนาด 60 องศา โอเค คุณครูก็เขียน 60 ลงไป ชื่อมุมก็คือกอไก่ขอไข่ขอควาย ใส่แฮทข้างบนด้วย แล้วก็เป็นมุมแหลมเสร็จแล้ว1ข้อ คุณครูชอบทำโจทย์คณิตศาสตร์แบบนี้ที่สุดเลย เพราะว่ามันง่ายแล้วก็มันดูสนุกมากเลย ข้อต่อไปกันเลยดีกว่า เพราะว่าสนุกใช่ไหมคะ เด็กๆสนุกแบบคุณครูไหมคะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอย่างตามภาพค่ะ คุณครูกำหนดมาให้ภาพ เป็นมุมอะไรคะเนี่ย มุม A B แล้วก็ C นะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 120 องศา แบบเดิมเลยค่ะ คุณครูชอบโจทย์ที่เป็นให้เติมคำแบบนี้ โจทย์ถามว่าชื่อมุมจุดๆๆเป็นมุมจุดๆๆขนาดจุดๆๆองศา นั่นก็คือถามว่ากี่องศานั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ข้อนี้ชื่อมุมชื่อว่าอะไรคะ มุม A B และก็ C อย่าลืมใส่ hat ข้างบนหัวตัว B ด้วยนะคะ ว่าคือมุม ABC ต่อมาเป็นมุมอะไรคะ ข้อนี้มีขนาด 120 องศา จากภาพที่โจทย์กำหนดมาให้ เพราะฉะนั้น 120 เนี่ยมันมากกว่า 90 องศาหรือว่ามากกว่ามุมฉากใช่ไหมคะ 120 องศาคุณครูทำให้นะคะ แบบนี้เราเรียกว่ามุมป้านนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เขียนไปนะว่าเป็นมุมป้าน ต่อมาค่ะ มีขนาดข้อนี้ง่ายที่สุดเพราะว่าโจทย์บอกมาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือมีขนาด 120 องศานั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะโจทย์ที่คุณครูกำหนดมาให้ คุณครูชอบมากเลยค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็อยากให้เด็กๆชื่นชอบการทำโจทย์แบบนี้เหมือนกันเด็กๆจะได้สามารถตอบได้ว่าอันไหนคือมุมป้าน มุมแหลม แล้วก็มีชื่อว่าอะไรนะคะสำหรับในเบรกนี้เด็กๆสามารถที่จะบอกขนาดของมุมแล้วก็ชื่อมุมได้แล้ว เดี๋ยวในเบรกหน้านะคะ เด็กๆจะได้มาลองดูกันว่า รูปเรขาคณิตที่เป็น2มิติมันเป็นอย่างไร โดยที่เราจะนำความรู้เกี่ยวกับมุมเนี่ยไปใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปพบกันที่เบรกหน้าค่ะ น้องๆ คะสำหรับในเบรกนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปเรขาคณิตที่เป็น 2 มิติค่ะ ซึ่งรูปเรขาคณิตที่เป็น 2 มิตินี่นะคะ คือรูปปิดที่อยู่บนระนาบค่ะ ระนาบคืออะไรคะ เราเรียนไปแล้วเนาะก็คืออยู่บนสิ่งที่มันเรียบกันไปแบบนี้นะคะ ซึ่งรูปเรขาคณิตที่เป็น 2 มิตินะคะ ที่เราจะเริ่มเรียนกันนั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยมค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเรายังมีรูปเรขาคณิตอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น5เหลี่ยม 6เหลี่ยม 8เหลี่ยมเป็นต้นนะคะ รูปวงกลมแล้วก็รูปวงรีค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในตอนต่อๆไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราลองมารู้จักกับรูปสามเหลี่ยมที่เป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติกันก่อนค่ะ เด็กๆคะลักษณะแล้วก็ชนิดของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ มันมีอยู่หลายชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมเนี่ยการที่มันจะถูกเรียกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยง่ายๆค่ะ มันจะต้องมี 3 ด้านแล้วก็ 3 มุมโอเค 3 ด้านนะ แล้วก็ 3 มุม ดังภาพที่คุณครูได้แสดงให้เด็กๆดูแบบนี้นะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม A B แล้วก็ C อันนี้เราอ่านว่ารูปสามเหลี่ยม A B แล้วก็ C นะคะ ซึ่งมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ 180 องศา เมื่อรวมกันแล้วนะคะ จะได้เท่ากับ 180 องศา อันนี้เป็นลักษณะแล้วก็คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมเลยล่ะค่ะ โอเค ตอนนี้คร่าวๆเด็กๆสามารถตอบได้แล้วว่าอะไรคือรูปสามเหลี่ยม แล้วมันมีมุมรวมกันเท่าไหร่ งั้นเรามารู้จักสามเหลี่ยมแต่ละชนิดที่แบ่งตามมุมนะคะ โดยรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามมุมอย่างแรกนั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะต้องมีมุมฉากอยู่ในรูปนั้นนะคะ มุมฉากคือมุมที่มีขนาด 90 องศาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เอาภาพให้เด็กดูนะคะ นี่คือรูปสามเหลี่ยม A B แล้วก็ C นะคะ โดยที่มุม B เป็นมุมฉากนะคะ อันนี้เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ มุม B คือมุมฉากเนาะ ก็เขียนไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะ A B แล้วก็ C โดยที่มุม B เป็นมุมยอดนะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 90 องศา อันนี้คือสามเหลี่ยมชนิดที่1นะคะ หรือว่าลักษณะที่1คือสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากอยู่ในรูปนะคะ ก็คือมีขนาด 90 องศาค่ะ เด็กๆคะ ต่อจากรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วนะคะ ก็จะมีสามเหลี่ยมที่เป็นมุมแหลมนะคะ ซึ่งก็คือว่ามีมุมน้อยกว่า 90 องศาที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือจะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะ ดังภาพนะคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมเนี่ยนะคะ มุมทุกมุมในรูปสามเหลี่ยมจะเป็นมุมแหลมทั้งหมดนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นสามเหลี่ยม A B C อันนี้นะคะ ทุกมุมเลยมีขนาดน้อยกว่า 90 องศา งั้นคุณครูบอกว่ามุมนี้มีขนาด 60 60 แล้วก็ 60 องศาหมดเลย เพราะฉะนั้นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ 180 องศานั่นเองค่ะเด็กๆ มุมฉากได้แล้ว สามเหลี่ยมมุมแหลมได้แล้ว งั้นก็ต้องเหลืออีกมุมหนึ่งนั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมป้านอยู่ด้วยนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมป้านอยู่ด้วยก็คือ ภายในสามเหลี่ยมเนี่ยมีมุมที่มันเป็นมุมป้านที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา คุณครูขึ้นภาพให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ยกตัวอย่างรูปสามเหลี่ยมรูปนี้คือรูปสามเหลี่ยม A B แล้วก็ C นะคะ โดยที่มุม B เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา ในที่นี้คุณครูกำหนดให้เป็น 120 องศาก็แล้วกันนะคะ เด็กๆจะได้เห็นภาพว่า 120 มีขนาดมากกว่า 90 องศาค่ะ เข้าใจแล้วนะว่ามุมป้านก็คือมุม B ซึ่งมุม B เป็นจุดยอด มุมอื่นก็จะเป็นมุมแหลมค่ะเด็กๆ โอเค ตอนนี้เราแยกได้แล้วนะ ถ้าแบ่งชนิดของสามเหลี่ยมตามประเภทของมุมก็จะประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมแหลม แล้วก็สามเหลี่ยมมุมป้าน 3 ชนิดค่ะ ทีนี้ค่ะ จากตัวอย่างเรามาลองดูกันนะคะ ว่าเด็กๆจะสามารถระบุชนิดของสามเหลี่ยมได้หรือเปล่าว่าสามเหลี่ยมแบบนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมอะไร ตามชนิดของมุมนะคะ รูปที่ 1 มาแล้วปึ้ง รูปนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมขอกคอรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเพราะอะไรคะ ตอบมาเลยค่ะติ๊กตอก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 รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านโอเค เก่งมากค่ะรูปสามเหลี่ยมมุมป้านเพราะอะไรล่ะคะถึงบอกว่ามันคือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านเพราะว่ามุม กมีขนาดมากกว่า90องศาหรือว่ามุมกมีขนาด120องศานั่นเองค่ะตอบได้แล้วนะเพราะว่า120มากกว่ามุมฉากรูปนี้จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านอีกข้อหนึ่งรูปมาแล้ว โอ้ข้อนี้ตอบได้เลยค่ะว่ามันคือรูปสามเหลี่ยมอะไรคะเนี่ยสามเหลี่ยมจอฉอชอโดยที่มีมุมฉอเป็นมุมฉากถ้ามีสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ตรงมุมแบบนี้นะคะมันคือสัญลักษณ์ของมุมฉากค่ะเด็กๆจำไว้เลยนะคะถ้าเจอมุมแบบนี้ในการทำโจทย์หรือว่าอะไรก็ตามเราเรียกมุมนี้ว่ามุมฉากโอเค เพราะฉะนั้นเราตอบได้แล้วว่าสามเหลี่ยมจอฉอชอเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะมีมุมฉอเท่ากับ90องศาหรือว่ามีมุมฉอเป็นมุมฉากโอเคอีกหนึ่งข้อมาดูซิว่ามันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดอะไรรูปมาค่ะ รูปมาแล้วนะอันนี้คือสามเหลี่ยมดอตอปอโดยที่มีมุมดอเนี่ยนะคะมีขนาด70องศามุมตอเต่ามีขนาด60องศาและก็มุมปอปามีขนาด50องศาอยากทราบว่ามุมดอตอปอเป็นมุมอะไรด้วยเหตุผลเพราะอะไรโอเค เพราะฉะนั้นเรามาลองพิจารณาที่รูปภาพกันก่อนเลยนะคะว่าแต่ละมุมเนี่ยมีมุมใดมีขนาดอย่างไรเพราะอะไรนะคะมุมดอมีขนาด70มุมตอมีขนาด60องศามุมปอมีขนาด50เห็นไหมคะว่าทุกมุมมีขนาดน้อยกว่า90องศาทั้งหมดเลยนั่นหมายความว่าทุกมุมเนี่ยมีขนาดน้อยกว่า90หรือว่ามีขนาดน้อยกว่ามุมฉากนั่นก็คือมุมแหลมงั้นตอบได้แล้วค่ะว่ารูปสามเหลี่ยมดตปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะเพราะว่ามีขนาดน้อยกว่ามุมฉากหรือว่าน้อยกว่า90องศานั่นเองค่ะน้องๆคะสำหรับวันนี้นะคะใน EP นี้เนี่ยเรามีเวลาที่จำกัดค่ะเดี๋ยวใน EP หน้านะคะคุณครูจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับสามเหลี่ยมให้มากยิ่งขึ้นแต่ว่าวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมีอะไรบ้างประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมแหลมแล้วก็สามเหลี่ยมมุมป้านใช่ไหมคะทีนี้ค่ะใน EP หน้าเราจะได้มาเรียนกันถึงรูปเรขาคณิตที่เป็น2มิติไม่ว่าจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมหรือว่ารูปหลายเหลี่ยมนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Math World เปิดโลกคณิตศาสตร์กับคุณครูโปเต้ต้องขอลาไปก่อนและเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ